สำลี สำลี น้องเกรซก็เล่นกับงัวแล้ว เล่นกับสำลีแล้วน้องเกรซนะ ลูบคอมันลูก เออ ลูบคอมันสั่นละ มันก็กระเดะ มันก็ให้จับเลยเด้ เล่นนำมันซุมื้อซุมื้อนะ <laughs> เออ เล่น <laughs> พี่ดึงเข้ามาห่มพี่ลูก แดด เดี๋ยวเสือกมันหลุดคอได้นะ สำลี สำลีมาเล่นกับพี่เกรซแล้ว ดิ เข้าห่มเลยลูก เออ จะไปแก้แห้งเลยไหมล่ะ ไปเล่นกับน้อง ย่างไปเล่นกับน้องมาเลย สังกะสีนะเอาตั้งขึ้นนะลูก จังสิเตะบาดขาเด้ ไปทาง ไปทางโกกันเนี่ย นอนไปทางพี่ ไปเล่นกับน้องไป ให้ดี มันก็เริ่มให้คุ้นแล้ว เริ่มคุ้นแล้ว เออ ลูบคอมันลูก ลูบคอมัน ขี้ดื้อแล้วสิ
ไปแล้ว ไม่จับแล้ว ไม่จับแล้ว
กำลังดื้อ สำลีจะได้ 3 เดือนละ 3 เดือนกว่าละ วันที่ 12 นี่ก็ได้ 4 เดือน ตัวผู้จ้ะ หัดลูบคอมันไหมลูก ไปลูบคอมันไป มันบ่ได้สนอีหลีดอก มันหยอก มันอยากเล่นนำเลย มันก็ลืมไปเล่นนำไหม น้องแดง
มาเข้ามาหาพี่
ย่าง คอมันลูก เกาคอมันนะ ไล่สนอีหลีเลย <laughs> สุดเทื่อมันบ่อย มันจับอยู่ มันเริ่มดื้อ ขึงเลยละ ตาขึงละ ตาขึงละ
เอา ไม่เอาแล้ว
สำลี สำลีคือขี้ดื้อแท้ สำลีเนี่ย ฮะ สำลีสิซนเอื้อยเกดแล้ว นั่นๆๆๆ <laughs> สำลี สำลีกำลังดื้อ ไล่ซนเอื้อยเกดละ สำซนเอื้อยเกด เออ เกาคอมันลูก เออ ลูบๆ คอมันนั่นแหละ ที่เขาเอิ้นมีไม้เกานะ เกาคอทางใต้พุ้น เกาหม่องอันนั้นมันน่ะ เออ หม่องนี้ เออ นั่นล่ะ หม่องขาวๆ มัน เออ นั่นแหละ กับท้องมัน เขาเกานั่นล่ะ เออ มันให้จับแหละ มันงัวนะ แล่นมาตำแม่ได้ <laughs> มันสิไล่ล่ะ จับนวลอยู่นะ นวลให้จับบ่ มาให้มัน เขาได้บักม่วงมาให้มันละ มักกินบักม่วง มันก็ โอ้ สำลีคือ สำลีไล่ซนเลย โอ้
เนาะ
ซนแม่ มาซนแม่ก็ถืกไม่ ขี้ดื้ออีหลี
แดง
โอ้ พากันกินเกลือแร่ขนาดเลย แม่ขาวบ่ทันใจจ้ะ สิกัดเอานำ เลียบ่ทัน
แม่เบิ่งจะไปตีมัน
น่ะ น่ะ ที่มันหันมันน่ะ อะไร ไปตีหน้ามันเนี่ยหยัง
ไม่ได้ตีหน้า
นะ <laughs> บ่ทันใจแล้วกัดเอาเลย <laughs> ขาว อยากแฮงปานนั้นบ่ลูก กัดเอาเลยบ่ ฮะ กัดเอาเลยบ่
จริงนะ